อันนี้เลยเวลาเก็บปูแล้วนะคะ ตอนนี้ได้เลิกได้ยาม จี้หอย
จี้หอย
โอ้ย
หอยข้างล่างอย่าออกนะ
โอ
จับกล้องนะ
้ย มีจี่หอยนะคะนี่
หอยกำลังอ้า หอยกำลังอ้า
ดู หอยกำลังอ้า ข้างบนไม่ต้องแข่งนะคะ
ก็ถึงบอกอยู่ว่าอย่าเอาข้างบน เอาแต่ข้างล่าง
ว่าเห็นดอกผลงับไว้ขนาด
โอ้ดู ดูตัวเขาสินะ ปีนี้เป็นปีแรกนะที่มาสมใจ
ปกติแม่ไม่เคยมาซื้อเอาไข่แคงไอ้ไข่แคง
ใช่
กลัวเหม็น
โอ้ย เคย2 ปีที่แล้ว เคยมาเก็บแล้วมันเหม็นขี้โคลน
อ้าหัวป้าสิลูก
อิ่มแล้วเอา
ใช
หัวยาย
โอ่้ยไม่เป็นไรหรอก
คือเด็กเขาอิ่มแล้วเหลือผู้ใหญ่กินได้แล้ว
หอยอ้าแล้วพี่น้องคะ
หนาว
รัก
นะ
โอ
เอินเรามานั่งพี่เอินเรามานั่งพี่
้ย
เดี๋ยวเราเอาเสื้อผ้าไปวาง
หอยจี่หอยจี่
เด็ก
ตรงแดด
นะคะ
เด็กเด็กอิ่มแล้วเหลือเราผู้ใหญ่ละ
เอาเสื้อผ้าไปวางไว้ตรงหินนู่นน่ะมันจะแห้งไว
จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลย
มันมาโดนอะไรเสื้อหมามา
นี่ทางวันหน้าดื่มกันนะเอาไวน์มาด้วย
หรือว่าเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆติหรือว่ามันเป็นแนวนี้รุ่นนี้
เลือก อีตอนจะย่างเนี่ย เอาไปใหญ่ๆ
ต้องผัดเอาตัวเล็กๆ
บ่ตอนไปเก็บน่ะนะ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันอาทิตย์เนาะที่ 18 มิถุนายน ยายจ๋าก็ได้มาอยู่ริมทะเล นะเก็บปูเนาะสนุกสนานนะคะ บรรยากาศคนไทยเจอกันเฮฮาเจอพี่ๆ FC ผลสุดท้ายยายจ๋าไม่ต้องได้จับปูนะคะ สูตรของพี่เขาจับปูนี่สุดยอดมากๆเลย เนาะอากาศแบบนี้คนไทยชอบเอาท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะ นี่ เห็นท้องฟ้าแล้วพี่ปองไปไหนที่รัก เดี๋ยวแดดอยู่จะมาแล้ว <laughs> ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณกี่โมง บ่าย 3:15 นาทีท้องฟ้าเริ่มเปิดเนาะ คนเยอะนะคะ แต่เช้าตั้งแต่เช้ามีหลายรุ่นเลยเนาะเจอคนไทยหลายๆรุ่นเลยนะคะ ไปพอมาเก็บแป๊บเดียวเขาก็ได้กลับไป แล้วก็มาใหม่เรื่อย
เราอยู่ทั้ง
มาใหม่เรื่อย แต่ทีมเราอยู่ทั้งวัน ทีมเราอยู่ทั้งวันนะคะ ฝรั่งก็ห้าวจะจับปู <laughs> เดี๋ยวจะ
ฝรั่งก็ห้าวไอ้เมียเขาด่า
นู่น สามี ยายจ๋านิ่งอยู่ด้านนู้นนะคะ สมาธิสมาธิ
ย่า
<laughs> ดีใจ <laughs> ตัวใหญ่เลย <laughs> คนท้องก็ห้าวนะคะ ระวังอะหนู
น้าเถิบมาให้หนูหน่อย
นี่ เอาโหขนาดเขาตกทีละตัวนะเนี่ย โอ้ อันนี้ขนาดตกทีละตัวนั่นแหละจะเต็มถังแล้ว อันนี้ของใครของแม่ยูเหรอพลอย อย่าขนเยอะนะลูก <laughs> น้าล่ำไปสองกระปุกครึ่งแล้วละมั้งเทใส่ถุงปุ๋ย
กินคนเดียวจะหมดแล้วเนี่ย
อันดีใจมีคนกินขอบคุณค่ะนะคะ นัดกันมาใหม่ นัดกันมาใหม่พี่ๆมาเจอกันอีกรอบนะคะ
เอาเบอร์ไอ้น้องล่ะ
ได้เพื่อนใหม่
ตักก่อนจังนั่น กำลังเบิ่งวิธีตัก
นี่น้ำขึ้นนก นางนวลบินสวยงามพี่น้องคะ เก็บบรรยากาศเนาะชมบรรยากาศชิลๆ สนุกสนานเด็กๆตกปลาตกปูกันนะคะ นานๆจะได้มาที ชิลๆสบายวันนี้ อันนั้นเงียบกิ๊บเลยสามีค่อยทำไมไม่ตื่นเต้นอะไรเลย
จ้า
เจอกันครั้งแรกเหมือนรู้จักกันมานานเนาะพี่เนาะ เฮฮากันเลย <laughs> ไหนดูของฝรั่งดิ ไหน โอ้โหฝรั่งก็จับปูเหมือนกันนะคะ ไม่มีแดดตากแดดก็เลยลงมาเล่นด้วยนะคะขานี่ขาตัก หยอดูนวัดอยู่วินไปแฮปปี้เอา นี่มืออาชีพนะคะ ใช่ไหมรอบนี้ไม่ได้ น้ำขึ้นสูงแล้ว น้ำเต็มฝั่งแล้วนะคะ เด็กๆไปเล่นน้ำด้านนู้น เด็กๆไปเล่นน้ำด้านนู้นนะคะ กับหมา <laughs> ด้านนู้นเลย เสียงจ้อยๆเจ้ายาดากับฝรั่งน้อยด้านนู้นจะเป็นหาดทรายเนาะ ลงมาจะไม่มีโขดหินนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนครอบครัวมาครบเลยเนาะป๊าป๊า น้องไอซ์ยาดาลูกสาวนะคะลูกเขยเนาะ ก็ได้มาพักผ่อนมาเจอพี่ๆเขาก็ ดีใจนะคะได้พูดได้คุยทักทาย ว่าเป็น FC ติดตาม YouTube อยู่นะคะ ชอบว่าพูดเรื่องจริงของชีวิตเนาะ นี่ เสียงอะไรป๊าป๊าฟรีก เครื่องบินอ่ะ นี่ บรรยากาศได้มาเจอกันแบบนี้บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะพูดคุยกันสนุกสนานเนาะเป็นอะไรที่ นานๆได้สัมผัสรางวัลชีวิตนะคะต่างคนต่างเติมพลังกำลังใจให้กันวันนี้ สุดบอกว่าจะกลับ4 ทุ่มเนี่ยป๊าป๊า นะ โลกสุด heb gezegd die eten 's avonds en dan voor weggaan <laughs> นก eten นะไปดูเด็กๆพี่น้องค่ะ ตัวใหญ่มากพี่น้องค่ะ อ้าว ป้าปองทำอะไรป้าปอง ป้าปองล้างหอยเหรอ <laughs> ล้างจานเหรอ กินแล้วใครไม่ล้างอ่ะ เอาทำไปอย่าบ่นคุณยาย <laughs> นี่
แกะหอยเสร็จแล้วมือพังหมดเลยเนี่ย
ถุงมือไม่ใส่อ่ะ <laughs> นะ นี่
ทิ้งให้มันโตก่อน
ใช่
อือหือ
เลือกเอา
นะคะ
ยังมีทรายนิดๆนะ
นะ
ทรายนิดๆนะ
ไว้ เพิ่นไปขายกิโลตั้ง18 บาทเด้
โบชิน้อย
ร้านฝรั่งอะกิโลตั้งเท่าไหร่อ่ะ
เบลเยียมเขามาเก็บหอยเขาไม่บอกด้วยซ้ำว่าอยู่ที่ไหน
ใช่บางคนเขาไม่บอก
เขาเอาไปขาย ก่อนจะมาเขาจะหาลูกค้าไว้เลยเนาะ ได้ไปเป็นกระสอบอีหลีเด้
กินเลยกินเลยไม่เป็นไร
เขาเห็นคนบอกว่าเขามาตรวจอยู่นะ
ใช่เยอะเกินก็ควร ต้องระวัง
หนูว่าท้องแข็งหมดแล้ว
อืม
ได้10 โล
เอาไปตากตรงนู้นตรงเสื้อมักซิม
ค่ะ
คนท้องเลย นั่งอันนึงคนบอกคนมาจากเยอรมันแดด
ขวดน้ำ
บรรยากาศ
ขวดน้ำไม่ใช่
หอยฉ่ำหอยฉ่ำ
ร้านไทยนะลงเฟซขาย18 ยูโรอ่ะกิโลนึง
ใช่ เนาะเราแค่มาสนุกฟิน
แล้วครีมกันแดดหน้าโดยเฉพาะ
นี่ แสบหน้าเอานี้ก็ได้
มันนั่นแห้ง
มาได้กินบรรยากาศและอิ่มบรรยากาศซะมากกว่า
กันแดดทานแล้วลูก
ฝรั่งยานแดด
จะเอานี้ก่อนแล้วค่อยลงครีมกันแดด
เนี่ย
มันทันเหรอจนป่านนี้
ก็ทามาแต่ว่าผ้าถุงพลาสติกนั้นอยู่ไหน
น้ำเต็มแล้วนะคะวันพี่น้องค่ะ
ล้างมือดีๆนะ
บรรยากาศ
หนูว่านั่งกินที่เหลือนั่นน่ะ
แต่มาพุ่งสองจานแล้วอันแบงลงไป
คลิปนี้บรรยากาศนะคะ หลังจากเก็บหอยสนุกสนานกันแล้วก็มาพักคุยกันกับพี่ๆนะคะ
เอาหอยอุดปากหน่อยเด้
ผมไม่กินหอยขอบคุณครับปะนะ จริง
ก็บอกกิน
เดี๋ยวจริงเปล่าไม่กินหอยเนี่ย ไม่กินหอย โอ้ยต้องหัดกินหอย <laughs> ฝรั่งไม่รู้เรื่องพาฝรั่ง <laughs> นะ
ทำเป็นผัวฉันแต่ไม่ได้กินหอย
คุยกันสนุกนะคะพี่น้องคะ
เขาแก่นะ
ไม่ได้หรอกไม่กิน
นั้นพ่อลูกทะเลาะกันแล้วด้านโน้น
อยากจะชวนกลับบ้านแล้วหรือไงเนี่ย
พ่อลูกทะเลาะกันแล้วนะคะ เอออากาศดีมาก
มันเอาเบียร์ให้หมา
ๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ บรรยากาศของพี่ๆเนาะที่มาเจอกันนะคะ พี่น้อยจากฮอลแลนด์นะคะ พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อติ๋มจ้า
พี่ติ๋มจากเบลเยียมนะคะ วันนี้ดีใจที่ได้เจอกันเนาะพี่น้อย พี่น้อยเป็นเซียนจับปูโน่นเซียนจับปูของเราวันนี้นะ
แม่เอาผ้าถุงมาปะ
แม่เอามาแต่อยู่ในรถ
ไม่มูต้องมูอยากเปลี่ยนกางเกงเพราะกางเกงมัน
เออรู้สึกป้าป้าหิ้วถุงสีฟ้าขึ้นมา
ให้ผ้าคุณ
นะคะ
โมมีกางเกงนี่แต่โม
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายพี่บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เอาให้ไหมไปถือไง